ใช่แล้วค่ะ
ขยับมาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงดีกว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ยังเคลียร์ไม่จบจริง ๆ นะคะสำหรับศึกทวงสิทธิ์ปกครองบุตรค่ะ
ครับ
ระหว่างไมค์พิรัชต์นะคะ แล้วก็ซาร่าคาซิงกินีนะคะ หลังจากที่ศาลเนี่ยนัดไกล่เกลี่ยเป็นครั้งที่ สาม นะคะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้เองไมค์นะคะ เดินทางมาพร้อมกับทนายเจมส์นิติธรค่ะ แล้วก็ทนายต้อมด้วยนะคะ ส่วนด้านซาร่าค่ะ ก็มาพร้อมกับทนายประมาณแล้วก็ทนายกิ่งนะคะ คือทนายประมาณเนี่ยเปิดเผยเลยค่ะว่าที่ต้องมาวันนี้นะ
ครับ
เพราะว่าจากการนัดไกล่เกลี่ยครั้งที่ สอง ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครั้งนั้นคือใช้เวลานานมาก จนซาร่าเองเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเพราะว่ากลัวตกเครื่องนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปีที่แล้วแล้ว แล้วทำไมรู้ไหมนานขนาดนั้นก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยค่ะ
ครับ แปดชั่วโมงนะที่คุยกันคือยังตกลงกันไม่ได้คุณผู้ชมครับก็เป็นที่มาของการไกล่เกลี่ยกันเป็นครั้งที่สามนะครับเพราะมีคำถามครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะแม็กซ์เวลล์เนี่ยอายุหกขวบเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติจังหวัดภูเก็ตและค่าใช้จ่ายทั้งครอบครัวซาร่าเป็นคนจ่ายทั้งหมดเรื่องนี้เนี่ยฝั่งของไมค์จะรับผิดชอบอย่างไรเพราะว่าจากข้อมูลในการไกล่เกลี่ยครั้งที่แล้วครั้งที่สองเนี่ยนะครับไมค์เนี่ยยืนยันว่าตอนนี้กำลังลำบากมากเรื่องค่าใช้จ่ายลองฟังคำอธิบายจากทนายประมาณดูครับ
ใช่ ค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่ผมได้รับรายงานนี่นะครับ ไบร์ทเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในฐานะที่ลำบากมากเขาไม่ ไม่สะดวกอะไรเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาใช้จ่ายอยากกินข้าวเนี่ยเขากับเพื่อนเนี่ยตัวเขาเองกินข้าวใช้จ่ายเนี่ยเดือนนึงก็แค่หมื่นห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็ควรจะใช้แค่ เดือนละห้าพันก็พอ
อันนี้
กินอาหารเนี่ยอาหารมันยังมื้อจานละสามสิบบาทสามมื้อก็แค่เก้าสิบบาท
อันนี้คือคราวที่แล้วเหรอคะอาจารย์ประมาณคราวที่แล้วค่ะ
คราวที่แล้วคราวที่แล้ว อ๋อแล้วก็ออกกันคนละครึ่งพ่อกับแม่คนละครึ่งคนละสองพันห้า แล้วก็ค่าเรียนเนี่ยคุณอยากให้ลูกเรียนอินเตอร์คุณจะเรียนเท่าไหร่ค่าการศึกษาเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณไม่เป็นไรผมช่วยสามหมื่น มันไหวไหมล่ะครับ ถ้า คุณไม้เนี่ยซึ่งเป็นดารามีชื่อเสียงแล้วเสนอข้อเสนอแบบนี้มันไหวไหมครับ คงไม่ไหวแล้วครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยต้องมาพบกับคุณไม้ให้ชัดๆแต่ถ้าคุณจะไม่คุยกันก็ไม่ว่า นะครับไม่ว่าคุณก็จะตกลงเรื่องอำนาจปกครองเรื่องการใช้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายก็ไม่ว่าอันนี้หรือคุณจะไปว่าความกันในศาลสู้คดีกันเลยว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่คุณคุณจะรับผิดชอบกันยังไง
ถ้าไมค์จะขอถอนความเป็นเซ็นรับรองบุตรทางเราว่ายังไงครับ
ตามสะดวก
ก็คือไม่ค้านแล้ว
ตามสะดวกเลยตามสะดวกไม่เป็นไรเลยเพราะว่าความเป็นพ่อความเป็นพ่อเนี่ยความผูกพันระหว่างพ่อลูกกับคุณจะเอายังไงแบบมันไม่เป็นเป็นลูกเขานะไม่ใช่ลูกผม
โอ้โห คือต้องบอกเลยว่าอาจารย์ประมาณให้สัมภาษณ์ได้แบบชัดเจนเห็นภาพมากจริงๆ
ครับ
มีการแจกแจงแล้วว่าก็กินข้าวมื้อละ
เออ
สามสิบ บาทอะไรอย่างนี้สิ
เออ
อุ้ยคุณมันยากนะ เด็กอะที่จะอยู่ด้วยเงินเท่านั้นได้อะ
คือ ถูกต้องคุณผู้ชมฮะแล้วที่สำคัญก็มีการยกเปรียบเทียบเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆมาให้เราเห็นภาพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ค่ะ
แยกเป็นสองฝั่งนะคุณผู้ชมครับ ฝั่งหนึ่งคือฝั่งของคุณซาร่า
ค่ะ
เหมือนที่อาจารย์ประมาณทนายประมาณเมื่อสักครู่นี้ได้บอกเรานะครับว่าสุดท้ายถ้าการไกล่เกลี่ยครั้งนี้ครั้งที่สามนะ
ค่ะ
ไม่ลงตัวไม่ได้ข้อสรุปก็แน่นอนฮะต่อไปว่าอาจจะเป็นการไปสู้ความกัน
อืม
ไปว่าความกันในศาลเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ว่าเรื่องของคุณพ่อคุณแม่สองฝั่งเนี่ยจะรับผิดชอบกันอย่างไรทิศทางคดีจะดีขึ้นหรือไม่
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้แต่ยืนยันว่าฝั่งซาร่าไม่มีปัญหาอะไรนะ
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งฝั่งของคุณไมค์พิรัชต์ครับทนายความจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากการไกล่เกลี่ยกันวันนี้จบลงก็คือบ่ายนี้คุณผู้ชมฮะอีกไม่นาน
จบบ่ายจริง
อัปเดตอะไรอย่างไร
ๆ หรือเปล่าจบบ่ายจริงหรือเปล่า
ไอ้จบบ่ายจบ จบเออนั่นน่ะสิ
<laughs> เพราะครั้งที่
เพราะเวลาก็อาจจะยาวกว่านี้
เพราะว่าครั้งอ๋อค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วค่ะคุณขาแปดชั่วโมงเลยนะ
เออ ก็อาจจะยาวไปถึงค่ำไหมไม่ทราบแต่ก็แน่นอนว่าคงต้องรอให้จบก่อนซึ่งคำว่าไกล่เกลี่ยจบก็ไม่ได้แปลว่าจะไกล่เกลี่ยได้นะต้องรอดูอีกทีนึงแต่รับรองว่าวันบันเทิงจะเกาะติดข่าวนี้มาอัปเดตคุณผู้ชมอย่างแน่นอนติดตามมันให้ดีก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ